แฟนคลับดราม่าหลัง YG ไม่ให้ลิซ่าร่วมงานแฟชั่นวีค หลังจากออกมาเปิดใจขอโทษระหว่างวิดีโอคอลอีเวนต์เกี่ยวกับทรงผม cornrow นะครับ กับภาพโปรโมทเพลง Money ของลิซ่าและลิสามโนบาล ดูเหมือนแฟนๆ คนรักแบล็คพิงค์จะยิ่งยินดีในความกล้าหาญของสาวไทยคนนี้อยู่ไม่น้อยนะครับ พร้อมกับชื่นชมในสปิริตอันยอดเยี่ยมของเธอครับ แต่ล่าสุดก็ยังไม่วายครับ มีเรื่องให้คนรักสาวลิซ่าต้องออกมาแสดงความไม่พอใจอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแสดงออกอะไรของเธอเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ดราม่าที่เกิดขึ้นมันเกิดจากต้นสังกัดของลิซ่าอย่าง YG Entertainment นั่นเองครับ โดยถ้าใครติดตามเรื่องราวของ Blackpink จะทราบกันดีนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสมาชิกวง Blackpink มีโอกาสเดินทางไปกรุงปารีสฝรั่งเศสครับเพื่อร่วมงาน Paris Fashion Week และเข้าชมแฟชั่นโชว์ในงานดังกล่าวตามแบรนด์ที่แต่ละคนได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ครับรวมไปถึงลิซ่าเองก็ได้บินไปกับเพื่อนๆร่วมวงเช่นเดียวกันครับ แต่หากพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรให้ดราม่านะครับเพราะลิซ่าก็เดินทางไปถึงปารีสแล้วแต่แล้วก็มีกรณีไม่คาดฝันเกิดขึ้นจริงๆครับโดยเหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยฌองคริสตอฟ ปาแปง ซี อี โอ ของแบรนด์ Bulgari โดยเขาได้โพสต์อธิบายผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวเกี่ยวข้องกับความสงสัยว่าทำไมถึงไม่เห็นลิซ่าผู้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ในงานอีเวนต์หลักที่ถูกจัดขึ้นในเทศกาลระดับโลกแบบนี้ ฌองคริสตอฟได้โพสต์ข้อความถึงแฟนคลับของลิซ่าที่รอคอยให้เธอเดินทางมาร่วมงานกับแบรนด์ Bulgari นะครับแต่สุดท้ายต้นสังกัดของเธออย่าง YG Entertainment กลับไม่อนุญาตให้ลิซ่ามาร่วมงานครับด้วยเหตุผลอันสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยต้นสังกัดของนักร้องสาวไม่ให้เธอเข้าร่วมงานอีเวนต์รวมไปถึงการไปชมโชว์ใดๆของแบรนด์ครับ นอกจากนั้นเขายังบอกว่าการตัดสินใจของต้นสังกัดทำให้ลิซ่าพลาดโอกาสที่จะได้ถ่ายรูปร่วมกับเซนเดยาและลิลลี่อัลดริชที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์อีกทั้งสองท่านครับและแม้ว่าในตอนท้ายจะมีการทิ้งข้อความในทำนองที่ว่าโพสต์ของเขาเป็นการตอบคำถามให้กับแฟนๆที่รอคอยการปรากฏตัวของลิซ่าเท่านั้น แต่งานนี้ก็เหมือนเป็นการโยนระเบิดลูกใหญ่กลับไปที่ YG Entertainment ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะทันทีที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work ก็ติดเทรนด์ Twitter แทบจะทันทีครับ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลิซ่า เพราะสมาชิกคนอื่นๆของวงไม่ว่าจะเป็นซูจี เจนนี่ และโรเซ่ต่างมีโอกาสได้ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ที่พวกเธอเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ทั้งสิ้นครับ เว้นแต่ลิซ่าเพียงคนเดียวที่ห้ามไปร่วมงาน ทั้งๆที่เธอก็เป็นหนึ่งในแบรนด์แอมบาสเดอร์ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในช่วงระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็มีแฟนๆของลิซ่าหลายคนตั้งข้อสังเกตครับว่าจู่ๆทำไมเพลย์ลิสต์ของลิซ่าถึงถูกลบออกจาก Spotify ของค่าย YG Entertainment อีกทั้งการโปรโมทงานโซโล่เดี่ยวของเธอเองก็ไม่ได้รับการโปรโมทนานเท่าที่ควรจะเป็นเพราะต้องเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์แต่พอไปถึงปารีสกลับถูกห้ามไปร่วมงานอีกด้วยเหตุทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยแหละครับก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับลิลลี่แฟนคลับของลิซ่าทั่วโลกเป็นอย่างมากครับ